เอาใจสาย cool กับต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยว มีใครนะคะเจาะหูเกิน 2 รูบ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณนี้หรือว่าเป็นบริเวณด้านบนของหูนะคะ วันนี้นะคะปูเป้จะมาแนะนำต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวค่ะ ใส่ยังไงให้ดูปังดู cool ไปดูกันเลย บริเวณแรกนะคะ คือบริเวณติ่งหูค่ะ เป็นจุดยอดฮิตมากๆที่สาวๆ หลายๆ คนนะคะ จะเจาะหูบริเวณนี้กัน ซึ่งอาจจะ up level ขึ้นไปนะคะ มี 2 รู 3 รู ใครนะคะที่ใส่ 2 รูปูเป้ขอแนะนำใส่เพชรเม็ดเดี่ยวของสง่าสุวรรณค่ะ เป็นเพชรสวิสนะคะ แล้วก็มี 2 ขนาดสามารถไล่ระดับเลเวลขึ้นไปได้ค่ะ โดยด้านล่างนะคะจะใส่เป็นขนาด 6 มิลค่ะ ส่วนรูด้านบนนะคะ รูที่ 2 จะใส่เป็นขนาด 4 มิลค่ะ ด้วยความที่น้องเขาเป็นเพชรสวิสนะคะ เพชรสวิสเล่นแสงเล่นไฟสวยมาก ใส่คู่กันแล้วนะคะทำให้ใบหูของเราโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นบริเวณส่วน helix ค่ะ อยู่ตรงขอบกระดูกอ่อนนะคะ จะนิยมใส่ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สามารถใส่ต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวที่เป็นขนาด 4 มิลได้เลย แต่ปูเป้ชอบเป็นขนาด 6 มิลมากกว่าที่จะใส่อยู่ด้านบน มันดูแบบอลังดูแบบปึ้งดีส่วนบริเวณติ่งหูด้านล่างนะคะ
ส่วน
ปูเป้จะใส่เป็นขนาด 4 มิลค่ะ ก็ใครนะคะที่ชอบใส่ตำแหน่งต่างหูบริเวณไหนนะคะ สามารถใส่ต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวของสง่าสุวรรณของเราได้เลยค่ะ มีให้เลือกทั้ง 2 ไซส์ 2 ขนาดนะคะ หรือใส่ด้วยกันนะคะ ก็จะดู match ดู cool กันมากๆเลยค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ และใครหากสนใจที่จะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง ทั้งทางหน้าร้านสง่าสุวรรณสาขาบางกะปิ และช่องทางออนไลน์ สามารถทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ สง่าสุวรรณความมีระดับอยู่กับคุณได้ในทุกวัน